คือหนูอะไปสอบ TOEFL มาแล้วประมาณแบบแปดเก้าครั้งเลยค่ะ สอบมาตั้งแต่ตอนที่แบบรู้ตัวว่าตัวเองได้ครูคืนถิ่นเลย แต่คือตอนนั้นอะสอบเท่าไหร่มันก็เหมือนแบบคะแนนคะแนนเหมือนหลอกเราตลอดเวลา พอพอใกล้ใกล้จะได้คะแนนปุ๊บก็ตกลงมา พอพอใกล้จะได้ก็ตกลงมา แล้วพอเหมือนเราจะถอดใจก็ได้คะแนนใกล้ใกล้จะถึงตลอดเลยค่ะ แล้วพอตอนช่วงแบบโควิดครั้งล่าสุดอะค่ะ ก่อนที่จะปิดโควิดก็ไปสอบมา คะแนนก็คือใกล้มาก แต่สุดท้ายก็ปิดศูนย์สอบอะไรก็ปิดหมดเลย จนเหมือนตอนนั้นก็ท้อแล้ว แล้วก็แบบเออ ก็เหมือนจะไม่เอาแล้ว แล้วหนูก็เห็นเพื่อนนะคะ ที่เขามาติวกับลีดเขาแบบผ่านหลายคนมาก ก็เลยขอคำแนะนำเขาก็บอกว่าลองลองมาติวกับพี่ลีดสิแบบดีมากเลยนะ แล้วก็เขาให้คำแนะนำเราดีมากๆ คอยให้แบบกำลังใจเทคนิคต่างๆอะค่ะกำลังแบบดีมากเลยค่ะ การติวของพี่ลีดเพราะว่าตลอดสองสองสัปดาห์คือจะมีแบบการบ้านให้ทำทุกวัน คือเหมือนพอเราติวก็วันนี้ก็จะมีการบ้านส่งพรุ่งนี้ แล้วก็พี่ๆที่เขาตามงาน เขาก็จะคอยมาเช็ค แล้วก็ให้กำลังใจตลอด ทุกครั้งเวลาที่หนูแบบขอคำแนะนำคือหนูจะเป็นคนที่แบบเหมือนขี้กลัวนิดนึงอะค่ะกลัวแบบตัวเองอาจจะทำไม่ดีพอหนูก็จะทักไปถามเขาว่าแบบ เออถ้าเกิดอย่างเช่นโจทย์อันเนี้ยค่ะที่พอจะมีแนวทางอะไรแบบให้พวกหนูสามารถแบบเอามาเป็นแนวทางหรือมาเป็นตัวอย่าง ก็จะพยายามหาลิงก์แล้วก็ส่งให้ตลอดเลยค่ะ อีกอย่างก็คือเหมือนพอได้เรียนเป็นแบบต่างชาติจริง ๆ ก็จะช่วยลดความตื่นเต้นเวลาที่หนูไปสอบด้วยค่ะ หนูไม่เคยคุยกับชาวต่างชาติแบบต่อหน้าซึ่งซึ่งหน้าอย่างเงี้ยนะคะพอไปถึงจริง ๆ ก็เลยทำให้สามารถกับชาวต่างชาติได้ค่ะ หนูก็จะใช้เวลาช่วงแบบเหมือนเรียนในห้องด้วยความที่หนูรู้ว่าแบบหนูเป็นคนที่เรียนในห้องหนูจะเข้าใจระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดมาเรียนอีกทีหนึ่งอะค่ะ ก็คือจะทำให้หนูเข้าใจเรื่องนั้นมากขึ้น หนูก็จะอาศัยการเข้าเรียนพอเข้าเสร็จวันนั้นก็จะกลับมากลับมาแล้วก็มาทบทวนว่ามีตรงไหนที่หนูไม่เข้าใจเปล่าหนูชอบตรงที่พี่ๆมีวิดีโอให้ดูย้อนหลังด้วยอะค่ะ เพราะมันก็จะเหมือนมีรายละเอียดเล็กๆน้อยที่เหมือนตอนที่หนูเรียนหนูมองข้ามไป แต่พอแบบพอกลับมาเรียนอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้หนูเข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับหนูเลยนะคะ คือถ้าสมมติจริงๆ ถ้าหนูย้อนกลับไปได้ทำ machine กลับไปเลยอะค่ะ ตั้งแต่ปีสองหนูจะเลือกมาเรียนลีดกับพวกนะคะแล้วก็ไปสอบ IELTS เพราะว่าเหมือนหนูว่าคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานหรือแบบคนที่แบบไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษ IELTS มันเป็นตัวเลือกที่แบบเหมาะเลย เพราะว่าพวกแบบ TOEIC กับ TOEFL จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยากแต่ IELTS จะแบบพัฒนามากขึ้นค่ะ หนูอาจจะแบบฝากถึงเพื่อนๆ ห้าเก้าไม่ทันแล้วว่าแบบหมดเขตแล้ว เพราะหนูก็แบบฝากชีวิตไว้กับ IELTS เหมือนกันค่ะรอบสุดท้ายเลย เพราะว่าหนูคิดว่าลง IELTS แล้วก็จะไม่ลงอะไร แต่ก็รอบเดียวผ่านก็ต้องขอบคุณพวกพี่มากเลยค่ะสำหรับน้องๆที่ หกสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็อยากจะให้มาลง IELTS ค่ะ รับรองว่าผ่านแน่นอนค่ะ